สวัสดีครับ กลับมาพบกับฮอนอีกแล้วในคลิปที่สองวันนี้นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเครื่องทำกาแฟที่ใช้อยู่ให้เพื่อนๆครับผม ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วอะในวันทำงานอะฮอนจะดื่มกาแฟทุกวันอยู่แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่กลับมาระบาดอีกครั้งนะครับ ก็เลยทำให้ฮอนต้องทำงานที่บ้านหรือว่า work from home นั่นเอง แต่ช่วงแรกๆอะครับก็สั่งกาแฟจาก food delivery ต่างๆ แต่ทีเนี้ยเราก็มีความรู้สึกว่ากาแฟบางร้านที่เราเลือกอะมีราคาที่แพงกว่าหน้าร้านนิดนึง ด้วยเหตุผลค่า จี พี แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือบางครั้งอะเราอยากดื่มเลยอะไรเงี้ยเราไม่อยากรอก็เลยทำให้มีการตัดสินใจที่จะซื้อเครื่องทำกาแฟมาทำกินเองที่ห้อง โดยเริ่มแรกฮอนเลือกซื้อเครื่องทำกาแฟแคปซูลตัวนี้ยี่ห้อ Nescafe Dolce Gusto ครับทีนี้พอใช้เครื่องนี้มาประมาณ หก เดือนฮอนก็รู้สึกว่าตัวเองอะต้องการอะไรที่ advance กว่านั้นก็คือบางครั้งเราก็อยากกินชาเขียวชาไทยหรือว่าอยากกินกาแฟแบบอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วเครื่องทำกาแฟรุ่นเนี้ยครับเขาก็มีแคปซูลหลายๆแบบให้เลือกเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอะต้องการมากกว่านั้นคือเราอยากเลือกเม็ดกาแฟเองเลือกชนิดของชาเขียวหรือชาไทยเองอะไรเงี้ยครับและด้วยสถานการณ์โควิดณตอนเนี้ยเรารู้สึกว่ายังไงมันน่าจะไม่คลี่คลายในเร็ววันนี้แน่นอนเพราะว่าเรายังไม่มีวัคซีน เรายังไม่ได้วัคซีนที่ดีพอเพื่อทำให้เรามีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้ดังนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเครื่องทำกาแฟเครื่องนี้มาเพราะคิดว่าน่าจะต้อง work from home ไปอีกนานซึ่งเครื่องทำกาแฟสดที่ได้มาครับเป็นของยี่ห้อ Delonghi จากที่ลองใช้งานมาระยะหนึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการก่อนหน้านี้ก็คือสามารถทำชาเขียวชาไทยหรือว่ากาแฟแบบอื่นๆที่เราต้องการแม้แต่เลือกเม็ดกาแฟเองอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าดีมากๆถือว่าโอเคเลยก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละเครื่องเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงและชอบเครื่องไหนมากกว่ากัน
Okay.
มาเริ่มกันที่เครื่องแรกนะครับนั่นก็คือตัว Nescafe Dolce Gusto นั่นเองซึ่งก็จะมีแคปซูลยี่ห้อของเขาเองขายโดยปกติแล้วครับฮอนจะกินอยู่สองอันก็คืออเมริกาโน่กับเอสเปรสโซ่นะครับทั้งอเมริกาโน่แล้วก็เอสเปรสโซ่เนี่ยจริงๆเขาจะมีสองสูตรด้วยกันก็คือสูตรที่ความขมกลางๆกับความขมเข้มสุดนอกจากแคปซูลยี่ห้อของเขาเองแล้วเนี่ยก็ยังมียี่ห้อ Starbucks อีกอันหนึ่งที่มาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมราคาก็แตกต่างกันออกไปของ Starbucks เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สิบสองแคปซูลแต่ว่าถ้าของ Dolce Gusto เนี่ยก็จะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าจะได้ทั้งหมดสิบหกแคปซูลจากที่ลองมาทั้งสองยี่ห้อเนี่ยก็ต้องบอกว่ารสชาติไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นก็เลยเลือกซื้อเป็นยี่ห้อของเขาเองมากกว่าเพราะว่าในราคาที่เท่ากันแต่ว่าได้จำนวนแคปซูลที่มากกว่าอ้อสองตัวนี้ราคาจะไม่เท่ากันนะครับตัวอเมริกาโน่เนี่ยสิบหกแคปซูลสองร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยสิบหกแคปซูลสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
Okay.
ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มทำลาเต้ซึ่งเป็นเมนูที่ดื่มทุกเช้าเลยแคปซูลที่เลือกใช้ก็จะเป็นแคปซูลเอสเปรสโซ่แล้วก็มาผสมนมเพิ่มเติมส่วนนมที่เลือกใช้ก็จะเป็นนมถั่วเหลืองนะครับเพราะว่าฮอนดื่มนมวัวแล้วก็ท้องอืดง่ายมากก็เลยจะเลือกเป็นนมถั่วเหลืองโดยยี่ห้อที่ทานเป็นประจำแล้วรู้สึกว่าเข้ากับกาแฟมากที่สุดเลยก็คือยี่ห้อโซกูด หลังจากเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องแล้วเนี่ยมันจะมีไฟกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับวิธีที่ดูว่าเครื่องพร้อมใช้งานหรือยังก็คือรอให้ไฟสีแดงตรงนี้ค้างอ่าพอไฟขึ้นสถานะว่าพร้อมใช้งานแล้วเราก็จะใช้ใส่แคปซูลเข้าไปวิธีใช้ก็คือง้างขึ้นมาเลยอย่างนี้แล้วก็มันจะมีถาดที่ดึงออกมาครับก็ดึงออกมาแล้วก็ใส่แคปซูลเข้าไปปุ๊บใส่กลับไปแล้วก็
Okay.
ปิดลงปุ๊บอ่าเจ้าเครื่องตัวนี้อะครับมันจะมีโหมดอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นโหมดตรงนี้นั่นก็คือการถ้าเรากดไปแล้วอะครับไฟมันจะกระพริบถ้ามันพร้อมใช้งานมันก็จะค้างมันคือโหมดของการอัดน้ำร้อนเข้าไปในแคปซูลก่อนแล้วค่อยปล่อยลงมาซึ่งมันจะทำให้กาแฟที่เราได้อะเข้มขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวแล้วอะรู้สึกมันเข้มไปก็เลยจะกินแบบธรรมดาทั่วไปเลยครับส่วนวิธีชงก็ง่ายๆเลยมันจะมีมาให้บนกล่องแล้วก็คือจำนวนขีดบนกล่องอะครับมันก็คือจำนวนขีดที่เราจะมาหมุนบนเครื่องนี้ ปุ๊บตรงนี้ ซึ่งเอสเปรสโซ่เขาบอกว่าใช้สองขีดแต่ปกติแล้วฮอนรู้สึกว่าสองขีดอ่ะมันให้ปริมาณกาแฟที่น้อยเกินไปฮอนก็เลยจะกินเป็นสามขีดก็หมุนมาที่สามขีด
Okay.
แล้วก็มาแก้วมาลอง คือปกติแล้วตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีฐานรองอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าด้วยแก้วที่ใช้อ่ะมันสูงมากก็เลยต้องเอาออกนะครับปุ๊บ เอาออกแล้วก็ไม่รู้แล้วว่าหายไปไหนเราก็กดปุ่มตรงรูปแก้วกาแฟนะครับปุ๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
อ่าถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ เปิดฝาแล้วก็ดึงแคปซูลทิ้งถังขยะได้เลยหลังจากนั้นเราก็จะมาเติมนมนะครับ แล้วก็คน จะได้ลาเต้นะครับ ก็อันเนี้ยนะครับก็เป็นวิธีทำง่ายๆของเจ้าเครื่อง Nescafe Dolce Gusto นะครับเห็นลาเต้ว่าง่ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตัวอเมริกาโน่นี่ง่ายสุดเลยก็คือเขาจะมีขีดมาให้บนกล่องเลยว่าใช้น้ำหกขีดแล้วก็แค่หมุนหกขีดแล้วก็ใส่น้ำแข็งปุ๊บกินได้เลยอันเนี้ยง่ายสุดเลยก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่อง Delonghi กันต่อต่อไปจะเป็นเครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่ยี่ห้อ
Okay.
Delonghi นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น อี ซี หกแปดห้า นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องบดกาแฟที่ได้มาพร้อมกันก็คือตอนไปซื้อเนี่ยเขาจัดขายเป็นเซตอยู่ได้มาในราคา หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าณวันที่เราซื้อเนี่ยห้างเขามีโปรโมชั่นอยู่ก็คือถ้าซื้อเกิน หนึ่งหมื่น บาทจะได้คูปองเงินสด หนึ่งพัน บาท ก็ใช้บัตรเครดิตที่ร่วมรายการอีกก็ได้ cashback กลับมาอีกประมาณ สี่ร้อย บาท ก็เท่ากับว่า สอง เครื่องเนี้ยเราได้มาในราคาประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องทำกาแฟสดอะครับ มันจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องบดกาแฟ จะเป็นเครื่องบดกาแฟยี่ห้ออื่นอะไรก็ได้หาซื้อตาม
Okay.
Shopee อะไรเงี้ยก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าเครื่องเนี้ยเราได้มาเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นซื้อคู่กันนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูนะครับว่าเจ้ากาแฟเครื่องนี้มีวิธีการทำอย่างไร ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่บดกาแฟนะครับ บดกาแฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องได้เลย ตรงนี้ครับมันก็จะมีปุ่มให้กดก็คือ หนึ่งช็อต สองช็อต หรือว่าจะเป็นการทำฟองนมครับ ผมก็สามารถเลือกกดได้เลย อันนี้เราจะเป็นกาแฟสองช็อต
A few moments later.
อ่าเสร็จพอเราได้กาแฟสองช็อตเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเพิ่มนมนะครับ
Okay.
อัตราส่วนก็ไม่มีแล้วแต่อยากกิน พอดีเลย อืม อร่อย โอเค ก็มาสรุปข้อดีข้อเสียของทั้งสองตัวนะครับ เริ่มด้วยตัวแรกนะครับ
Okay.
Dolce Gusto ครับ ข้อดีข้อแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าเครื่องทำกาแฟ Dolce Gusto เนี่ยราคามันไม่ได้แพงมาก ถ้าจะไม่ผิดราคาที่ได้มาตอนนั้นน่าจะประมาณ สามพัน ซึ่งมันก็จะมีรุ่นที่ราคาถูกกว่านี้อีกนะครับแบบ สองพัน นิดๆอะไรเงี้ยครับก็มีส่วนข้อดีข้อที่สองนะครับก็ต้องบอกว่าการใช้งานของ Dolce Gusto เนี่ยง่ายรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลย ส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียข้อแรกเลยคือแคปซูลอ่ะมันมีให้เลือกน้อย พอแคปซูลมีให้เลือกน้อยเนี่ยเมนูมันก็จะไม่ค่อยหลากหลาย เท่าที่จำได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ต่อไปเป็นข้อดีข้อเสียของเครื่องทำกาแฟ Delonghi ครับ ข้อดีข้อแรกเลยคือเราสามารถเลือกเม็ดกาแฟที่เราชอบได้ เราก็สามารถเลือกได้หลากหลายมากกว่า ข้อที่สอง สามารถทำชาเขียวชาไทยหรือว่าเมนูอื่นๆที่เราต้องการได้ ข้อที่สาม ถ้าเทียบกันแล้วอะครับต้นทุนต่อแก้วของเครื่องทำกาแฟ Delonghi เนี่ยจะถูกกว่า Dolce Gusto อยู่เยอะเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่คำนวณนะครับ เครื่องทำกาแฟ Dolce Gusto เนี่ยต้นทุนต่อแก้วประมาณอยู่ที่เกือบเกือบสามสิบ บาท ส่วนเครื่องทำกาแฟ Delonghi เนี่ยต่อแก้วน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ บาท มีข้อดีเราก็ต้องมีข้อเสียเนาะ ข้อเสียข้อแรกเลยเนี่ยก็คือตัวเครื่องอ่ะมีราคาที่ค่อนข้างแพง นอกจากราคาแพงแล้วเนี่ยเรายังต้องซื้อเครื่องบดกาแฟเพิ่มอีก แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีรุ่นที่ราคาถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่าเครื่องที่ราคาถูกอ่ะมันจะเป็นระบบ manual เราจะต้องมากะปริมาตรกาแฟเอง ซึ่งมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ข้อที่สอง ขั้นตอนการทำเนี่ยยุ่งยากกว่ามากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาบดเม็ดกาแฟเอง
Okay.
ตักเอง ชงเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกินเวลาค่อนข้างมาก และข้อที่สามนะครับ อุปกรณ์ในการทำเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีอุปกรณ์บางอย่างครับที่เราต้องซื้อเพิ่มเอง ถ้าถามว่าชอบเครื่องไหนมากกว่าก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความต้องการขณะนั้น ถ้าเรื่องรสชาติอะครับก็ต้องยกให้ Delonghi นอกจากรสชาติแล้วเนี่ยก็ยังมีความหลากหลายในการทำเมนูอื่นๆด้วย แต่ถ้าในเรื่องของความสะดวกรวดเร็วอะไรเงี้ยต้องบอกว่า Dolce Gusto กินขาดเลย เพราะว่า Dolce Gusto อ่ะใช้เวลาทำไม่ถึง ห้า นาที เพราะงั้นต้องบอกว่าทั้งสองเครื่องเนี่ยดีทั้งคู่สำหรับฮอนนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของฮอนเองขึ้นอยู่ว่าวันไหนมีเวลามากน้อยหรือว่าแบบอยากกินเมนูอะไรเงี้ยครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยฮอนก็ใช้อยู่จริงๆทั้งคู่เลย ถ้าวันไหนตื่นสายหน่อยเนี่ยก็จะใช้ Dolce Gusto ส่วนตัว
Okay.
Delonghi เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ช่วงเวลาบ่ายที่พอมีเวลาหน่อยหรือว่าอยากกินเมนูอื่นๆเช่นชาเขียวชาไทยอะไรเงี้ยครับก็ต้องบอกว่าแล้วแต่สถานการณ์แหละว่าวันไหนอยากกินอะไร สรุปนะครับถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็ต้องดูความต้องการของเพื่อนๆเนาะว่าอยากได้อะไรถ้าเน้นแบบสะดวกรวดเร็วอะไรเงี้ยก็ต้องแนะนำไปที่ Dolce Gusto เลย แต่ว่าถ้าใครมีความเยอะอยู่ในจิตใจ หรือว่ามีความอยากเป็นบาริสต้าที่บ้านอะไรเงี้ยก็ต้อง Delonghi ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเครื่องทำกาแฟทั้งสองแบบเนี่ยมันมียี่ห้ออื่นอีกเยอะเลย อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสองยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับแล้วแต่กำลังทรัพย์หรือความต้องการของแต่ละคนเลย เพียงแต่ว่าที่มาแนะนำวันนี้ที่เป็นสองยี่ห้อนี้เพราะว่าเป็นสองยี่ห้อที่ฮอนใช้เองจริงๆ ก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปของฮอนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้ามีรีวิวอื่นใดเพิ่มเติมก็จะรีบมาอัปเดตสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปดื่มกาแฟก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ